พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมครับล่าสุดได้มีการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวสายมูเสริมสิริมงคลนะครับไหว้สักการะแปดพระธาตุประจำวันเกิดกระตุ้นการท่องเที่ยวไปพร้อมกับงานประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2566 ที่คึกคักครับ จังหวัดนครพนมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟประจำปี 2566 ที่จะจัดขึ้นในวันนี้ถึง 30 ตุลาคมนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยทุกคืนจะมีโชว์ไหลเรือไฟบนท้องฟ้าคืนละ1ลำ พร้อมจัดโชว์ไหลเรือไฟบนท้องฟ้า ริมฝั่งแม่น้ำโขง เหนือลานพญาศรีสัตนคราช อาจารย์คฑาชินบัญชร ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยว เชิญชวนมาท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ มีจุดแข็งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญรวมไปถึงเส้นทางสายมูพญานาค
เที่ยวเชิงศรัทธาสุขสมบูรณ์สำเร็จที่จังหวัดนครพนมนะครับ เรามารับพลังบวกดีๆจากธรรมชาติดินน้ำลมไฟ จากถ้ำนาคีจากสายน้ำแม่น้ำโขง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และมีพลังอย่างยิ่งจากองค์พญาศรีสัตตนาคราชและจากองค์พระธาตุประจำวันเกิดทั้ง7วัน8พระธาตุรวมไปถึงมารับพลังจากรอยยิ้มแววตาที่อบอุ่นทั้ง9ชุมชนรวมไปถึงชนเผ่าและชาวจีนชาวเวียดนามที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรุงสยาม
ซึ่งอาจารย์คฑาเชื่อว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน ภายใต้แผนบูรณาการการท่องเที่ยวสมัยใหม่นั้น จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวได้เป็นจำนวนมากครับ